ว้าวใส่ฟิลเตอร์มาด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ อะไรไม่รู้ ไงอ่ะ เออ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 
ยิ่งนับวันความหวานก็มากขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่รักขวัญใจแม่ๆแฟนคลับ อย่างยูกิเพ็ญผกาหรือยูกิไหทองคำกับพีพีค่ะ ต้องบอกเลยว่าพักนี้นะคะเสิร์ฟโมเมนต์แบบช่ำๆให้คนโสดเนี่ยได้อิจฉาตาร้อนในความคลั่งรักกันเป็นแถวเลยทีเดียว อย่างช่วงวันฮาโลวีนที่ผ่านมานะคะ คู่นี้เขาก็ควงกันออกมาแต่ง costume ผีในวันฮาโลวีน แถมด้วยการไลฟ์ขายของด้วยกันแบบน่ารักน่ารัก แต่ว่าจัดเต็มซีนหวานสุดๆค่ะ ส่งมอบความฟินความจิ้นเนี่ยให้แฟนๆแบบเต็มที่ให้ได้มีรอยยิ้มไปตามๆกันนะคะ และหลังจากนั้นก็มีโมเมนต์ควงกันไปทานข้าว ซึ่งพี่พีพีเองก็มีการไลฟ์ให้แม่ๆแฟนคลับได้ติดตามกับโมเมนต์ค่ะที่อยู่กับน้องยูกิด้วย ถึงจะเป็นแค่ไลฟ์สั้นๆ แต่ความสวีททะลักออกมานอกจอเลยทีเดียว ด้านแฟนคลับค่ะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ายิ้มตามไปกับความน่ารักของคู่ พี ยู และอยากให้คู่นี้นะคะออกมาไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนที่ไปเดทกันเนี่ย เพราะแฟนๆอยากเห็นความคลั่งรักของคู่นี้มากๆ ว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมความน่ารักของคู่นี้กันเลยค่ะ
ว้าว
ห้านิ้วนะ จริงได้โป่งมาก
ว้าวใส่ฟิลเตอร์มาด้วยนะเนี่ย
จริงเหรอ อะไรไม่รู้ ไงอ่ะ เออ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 
เพราะผมบาปแอบบาปนิดนึงออกมาจากวัดแล้วคราวนี้แบบฝนตกเลยก็เลยได้เดินแค่จอดกินข้าวเลย
อืม
เบาๆเบาๆแค่นี้เบาๆโอเคครับ เจอกันใหม่ไลฟ์ห้านาทีจริงๆว่ะเขาไม่มาแซวเลยไลฟ์ทีละห้านาทีห้านาที
พี่อยากไล่ก็ไล่วะพี่อยากลงก็ลง นี่แหละสเต็ปช่องนี้
ก็ก็มันฝนตกไงแล้วผมจะขับรถไงทำยังไงต่อแล้ว ทำยังไงต่ออ่ะอ่ะแก้ปัญหาช่วยผมด้วย คุณแก้ปัญหาช่วยผมนะ ถ้ามีคนมาติดตามด้วยขอบคุณครับผมโอ้ปาร์ตไลฟ์แค่นี้มีคนติดตามอีก
อ่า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  เออ
มีอีกไหมเนี่ยขอเพิ่มความ
เออโซจู
เพิ่มติดตามคุณโอ้ขอบคุณครับใครเนี่ยอยากรู้มากเลยคุณโบครับโบโบชมพู ยิ้มอย่างเดียวโอเคอ่ะ ผมแต่งตัววันนี้ก็ชิลเลย เดี๋ยวเขาบอก
แล้วมีคนยังสงสัยด้วยเออเออเออ เออเอ๊ะเอ๊ะ
ใครบอก ใครบอกหมอนี่ใครวะใครบอก วีการเดียมเรดิโอซะ
อะเฮะอะเฮะอะเฮะ เออ
เชี่ยพัง
เออ
ไม่พังไม่พังไม่พัง
เออ
ของใครเนี่ยของพ่อเหรอ
เออ
สวยแล้วทุกคน ทำร่มเขาพังแล้ว
เออ
ครับพอหอมปากหอมคอครับอิ่มแล้วครับกลับบ้านได้ จริงๆอยากอยากเดินเยอะกว่านี้อยู่แต่ฝนมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
ฝนมันทำมาไง
ฝนมันทำ
เออ
ทำแบบเหมือนร้องเพลงอ่ะ
อืมแง่
อะไรนะ
ดูก่อนเลยว่าไหม
ไม่ สนุกสนาน สนุกเขาแหละ โอเคไปจริงแล้วเนี่ยที่ไม่ที่ไม่ไปไม่ใช่เลยรอทุกคนเนี่ยมาบอกไปจริงๆก็เนี่ยเอาสิไปแล้วเนี่ยรถจอดเนี่ยรถอยู่ข้างหน้าเนี่ยมาเสือเดี๋ยวนี่สิไปแล้วนี่สิขับรถเด้อบอแมนซองผมสิปิวก่อนบอแมนเอาไงดอกผมได้สีโล่งเด้อเข้าใจบ่เข้าใจตรงกันเด้อไปแล้วเด้อครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
อ่า
<laughs>
ไปเด้อ